เอาละครับ เอาละครับเมื่อกี้อึ้งไปแล้วครับแต่รอบต่อไปครับผมบอกจะเล่นให้เสียวให้ดู ดูว่าเสียวของเขาจะเป็นแบบไหนเดินหน้าหน่อยเดินหน้าพอยังพอยัง โอเคโอเคพอ เอาเสียวนะทีนี้นะ
เอาเสียวเลย
ดูสิว่าจะเสียวแบบไหนครับยันไส้ติ่งหรือเปล่า ว่าแล้วคุณหมอของเราก็โอ้โหอ้าปากเหลืองรอเลยหมอ
เนี่ยปากเหลืองๆเขี้ยวขาวๆเดี๋ยวกัดกันเลย
ว้าว ปากเหลืองๆเขี้ยวขาวๆเดี๋ยวกัดกันเลยครับจับตาชมให้ดีๆว่าคุณหมอของเราครับจะให้จระเข้กัดส่วนไหนโชว์นักท่องเที่ยวครับกัดแขนกัดหัวกัดตัวหรือกัดขาดูซิว่าหลวงพ่อจะช่วยเขาหรือเปล่าครับเนื้อหนังเขาจะเหนียวหรือไม่เอาละครับจระเข้นิ่งจระเข้พร้อมคุณหมอพร้อม อ๋อให้ทำใจแป๊บนึงครับใจเย็นๆแล้วนักท่องเที่ยวล่ะจ๊ะพร้อมอยากจะเห็นจระเข้กัดโชว์กันหรือยัง พร้อมยังพร้อมยัง เอาละครับจับตาชมให้ครับนักท่องเที่ยวพร้อมแล้วเตรียมพร้อมครับฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ใช่คุณหมอบอกเอง
ความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
แน่ความหมายเป็นยังอ๋อ
จระเข้พร้อม
ครับ
นักท่องเที่ยวพร้อม
ครับ
คนที่บอกว่าพร้อมเมื่อกี้นะครับลงมาเล่นเองมา
เอาใครจะกล้าลงมาละหมอ
ฟังเสียงสิ
เสียงอะไรอะใครร้องเพลง โอ้ ฟันปลอมแน่นอน
ของแท้
เหรอ
ปลอมอ่ะเป๊ก
อ้าวไม่รู้เหรอเนาะ ก็นึกว่าฟันปลอม ไปเจียไฟเบอร์ติดกาวตาช้างแปะไว้น่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อของแท้
ของแท้เย่
อ๋อ อย่าลืมนะครับกด auto กันให้ดีๆนะครับดูซิว่าใครจะกัดใครครับจระเข้จะกัดคุณหมอหรือคุณหมอของเราจะกัดจระเข้ได้ที่ได้ทางครับตัดสินใจ กัดลงไปแล้วกัดลงไปกัด เป็นอะไรอ่ะ
เบาๆสิ
เอาเสียงดังไม่ได้เหรอ
มันตกใจ
อ๋อมันตกใจมันจะไม่หนีลงน้ำ
ไม่หนีลงน้ำหรอก
เนี่ยแล้วมันจะวิ่งไปไหนอ่ะ
ปั๊บนี่ไง หน้าตาหูจมูกปากคางนี่
เหรออ๋อต้องเบาๆ
เบาๆ
งั้นเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาจริงๆครับไม่ล้อไปเล่นครับคนกัดจระเข้โชว์ให้จระเข้อาปากวิทอาปากขึ้นมาอีกหน่อยได้ที่ในทางครับตัดสินใจ ค่อยๆกัดจวบเข้าไป โบกไปโบกมือด้วยเอาไปไป งับยังงับยัง
ยังไม่ครับ
รสชาติไงบ้าง